รีวิวหูฟังไร้สาย SoundPEATS Clear Dot ในงบ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุ้มค่าไหม ไปดูกันเลย
You gotta notice, hey, I'm falling in love. Huh.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง Chang Life วันนี้มีหูฟังบลูทูธตัวใหม่เป็นรุ่นนี้เลย เป็น SoundPEATS Clear Dot นะครับ เป็นหูฟังราคาประหยัดที่ประสิทธิภาพถือว่าครบครันมากๆนะครับ ในราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟังก์ชันเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดการเล่นเกมที่สามารถเปิดใช้งานได้ รองรับการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน หูฟังแต่ละข้างมีไมโครโฟนได้ถึง สอง ตัว และที่สำคัญราคานี้รับประกันสินค้าให้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาหูฟังที่ประสิทธิภาพสูงในราคาประหยัด สามารถนำคลิปวิดีโอนี้ไปพิจารณาได้เลยนะครับ โดยในคลิปวิดีโอนี้จะมีการ test ประสิทธิภาพของเรื่องเสียง รวมถึงไมโครโฟนตัดเสียงรบกวน และการเล่นเกมว่ามีอาการ delay มากน้อยแค่ไหน ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่กดติดตามช่องกันด้วยนะครับ แกะกล่อง SoundPEATS Clear Dot รุ่นนี้เป็นหูฟังแบบ in-ear ที่ให้อุปกรณ์มาครบถ้วนเหมือนเดิม โดยในกล่องจะมีการแนะนำการโหลดแอปพลิเคชันเสริม สติกเกอร์น่ารักน่ารักแถมให้ และมีคู่มือการใช้งาน รวมถึงสายชาร์จที่เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C แถมมาให้ หนึ่ง เส้น และมีจุกยางเพิ่มให้อีก สอง ขนาด ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กและขนาดใหญ่ การดีไซน์ของตัวหูฟังรุ่นนี้ตลับจะเป็นพลาสติกใสๆ สามารถมองทะลุให้เห็นหูฟังด้านในได้อย่างสะดวกสบาย และตัวด้านหน้าของตลับจะมีโลโก้ของ SoundPEATS ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ โดยตัวตลับด้านหน้าจะมีไฟบอกปริมาณแบตเตอรี่ ว่ามีมากน้อยแค่ไหน ตัวหูฟังจะเป็นแบบ in-ear โดยการดีไซน์ของหูฟังทั้งสองข้างจะเป็นวัสดุแบบใส สามารถมองเห็น driver ด้านในและแผงวงจรด้านในของตัวหูฟังได้ น้ำหนักของตัวหูฟังแต่ละข้างรุ่นนี้อยู่ที่ ห้าจุดสองห้า กรัม และเมื่อรวมกับตลับของน้ำหนักหูฟังจะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดแปดสาม กรัมเท่านั้น สเปคของหูฟังรุ่นนี้ใช้บลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม ระยะการเชื่อมต่ออยู่ประมาณ สิบ เมตร รองรับ Audio Codec เอ เอ ซี และ เอส บี ซี ชิปเซตเสียงใช้เป็น เจ แอล เจ็ดศูนย์ศูนย์หก เอฟ แปด driver ขนาดใหญ่ถึง สิบ มิลลิเมตร ย่านความถี่เสียงอยู่ที่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ ไมโครโฟนมาให้ข้างละ สอง ตัว หูฟังแต่ละข้างมีแบตเตอรี่ให้ สามสิบห้า มิลลิแอมป์และตลับชาร์จมีแบตเตอรี่ให้ถึง สี่ร้อย มิลลิแอมป์การชาร์จใช้เวลาอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมง รองรับการชาร์จ input ไฟเข้าอยู่ที่ ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ผ่านพอร์ต ยู เอส บี Type C ด้านล่าง แบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง ห้าถึงหก ชั่วโมง เมื่อเปิดความดังของหูฟังอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รองรับการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันเสริมอย่าง SoundPEATS Audio สามารถปรับ Equalizer และสามารถวัดเสียงเพื่อปรับ Equalizer ให้เหมาะสมกับการได้ยินของเราได้นะครับ รองรับมาตรฐานการกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า การเชื่อมต่อหูฟังผ่านบลูทูธ แนะนำให้เพื่อนๆไปโหลดแอป Peace Audio มาใช้งานร่วมกับหูฟังนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆโหลดแอปพลิเคชันมาแล้ว กดเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันได้เลย เราสามารถวัดเสียงการได้ยินในหูของเราได้ และสามารถปรับ Equalizer ให้เหมาะสมกับการฟังของเราได้ อันนี้คือฟังก์ชันที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ และเรายังสามารถปรับ Equalizer สำเร็จได้ตามความต้องการผ่านแอปพลิเคชันได้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ถูกใจ เราสามารถสร้าง Equalizer ที่เราต้องการได้แบบอิสระทำได้ดีมากๆเลยนะครับ กับราคาเพียงหลักร้อยเท่านั้น ฟังก์ชันในแอปพลิเคชันคือเยอะมากๆ จากที่ผมได้ลองนำไป test ฟังเพลงหลายๆแนวมานะครับ เสียงจะเน้นไปทางเบสดีมาก มีความอบอุ่นแรงปะทะดี เบสกระชับลงตัวมากเลย ย่านความถี่กลาง เสียงเนื้อร้องมีความคมชัดสูง สามารถแยกเสียงเครื่องดนตรีกับเสียงร้องได้อย่างชัดเจน ไม่กลบหรือทับกันเลย ย่านของเสียงแหลมจะอยู่ในระดับกลางๆ ได้ยินเสียงเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเสียงพวกเครื่องดนตรีเล็กๆน้อยๆนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากเลย ในย่านของตัวเสียงแหลมออกกลางๆนะครับ ไม่ได้บาดหูกระทั่งแบบแหลมจนเกินไป โดยรวมผมว่ากลมกล่อมมากๆเลยนะครับ ส่วนเวทีและมิติของหูฟังรุ่นนี้จะออกแนวกว้างๆ เสียงเครื่องดนตรีวางตำแหน่งได้อย่างชัดเจน และเสียงสามารถแยกซ้ายขวาได้แบบคมชัด เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบแยกเสียงซ้ายขวาได้อย่างชัดเจนในการฟังเพลง รวมถึงการดูหนังด้วยนะครับ เหมือนกับหูฟังราคาแพงๆเลยนะครับ โดยรวมเสียงทำออกมาได้ค่อนข้างดี แต่เสียงดีมากน้อยแค่ไหน พาเพื่อนๆไปรับฟังเสียงตัวอย่างกันเลย
My body feels safe in your hands. Feel me fully fade. I'm light as a feather, don't let me escape. The stars still remember they fall to the fire. I don't wanna wait. Every single part of me in flames. Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave.
หูฟังรุ่นนี้จะเป็นระบบการแตะสัมผัส หน้าสัมผัสค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ สามารถทำให้เราสัมผัสได้อย่างแม่นยำ และการฟังเพลงเราสามารถแตะเพื่อควบคุมการเล่นเพลงได้ โดยการแตะค้างหนึ่งครั้งเพื่อข้ามเพลงถัดไปที่หูขวา และการแตะค้างที่หูซ้ายเพื่อย้อนเพลงกลับ แตะหนึ่งครั้งที่หูขวาเพื่อเพิ่มเสียง แตะหนึ่งครั้งที่หูซ้ายเพื่อลดเสียง แตะสองครั้งติดต่อกันเพื่อหยุดเพลงและเล่นเพลงได้ทั้งหูซ้ายหูขวาเลยนะครับ และการแตะสามครั้งติดต่อกันเพื่อเรียก Voice Assistant ที่หูขวา และถ้าเพื่อนๆแตะสามครั้งติดต่อกันที่หูซ้าย เพื่อสลับเป็นโหมดการเล่นเกม ฟังก์ชันใช้งานค่อนข้างง่ายเลยนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆต้องการรับสาย เราสามารถแตะสองครั้งที่หูขวาหรือหูซ้ายได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆต้องการไม่รับสายหรือว่าปฏิเสธสาย เราสามารถแตะค้างที่ตัวหูซ้ายหรือหูขวาได้ แค่นี้ก็จะปฏิเสธสายได้แล้วนะครับสำหรับการแตะสัมผัสผมมองว่าทำได้ค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับ จากที่ผมได้ลองใช้งานมาหน้าสัมผัสค่อนข้างใหญ่ แล้วก็สัมผัสได้แม่นยำมากๆ การสวมใส่ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆรู้สึกอึดอัด เขายังมีแถมจุกยางมาให้อีก สอง ขนาดด้วย โดยรวมผมมองว่าโอเคมากเลยนะครับสำหรับหูฟัง in-ear ที่มีเสียงเบสแน่นๆนะครับ รวมถึงการสัมผัสที่ง่ายๆ ผมบอกได้เลยรุ่นนี้ SoundPEATS Clear Dot ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ทดสอบการเล่นเกม รุ่นนี้จะมีแอปพลิเคชันที่รองรับก็คือเป็น SoundPEATS Audio เราสามารถเปิดโหมดการเล่นเกมได้ สามารถลดค่า delay ให้ต่ำสุดอยู่ที่ แปดสิบ millisec เท่านั้นนะครับ กับหูฟังราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยรวมผมว่าทำได้ดีมากๆเลย จากที่ผมได้ลองไปใช้งานอย่างการเล่นเกม พับจี กับหูฟัง SoundPEATS Clear Dot รุ่นนี้ เมื่อเราเปิดโหมดการเล่นเกม ค่า delay แทบไม่รู้สึกเลย และเมื่อผมได้ลองเอาไปต่อกับมือถืออย่าง Android อย่าง Reno สิบสอง Pro ที่ผมใช้งานอยู่ และ vivo วี สี่สิบ ค่า delay แทบไม่เจอเลยนะครับ การใช้งานจริงดีมากน้อยแค่ไหน พาเพื่อนๆไปรับชมคลิปวิดีโอตัวอย่างกันเลย ทดสอบไมโครโฟนของ SoundPEATS Clear Dot รุ่นนี้หูฟังแต่ละข้างมีไมโครโฟนให้ถึง สอง ตัว ทั้งหมดจะได้ไมโครโฟนถึง สี่ ตัวด้วยกันนะครับ การตัดเสียงรบกวนทำออกมาได้ดีมาก เสียงปลายสายได้ยินเสียงแบบธรรมชาติ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเอาไปอัดคลิปวิดีโอ ตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เสียงการใช้งานจริงดีมากน้อยแค่ไหน ไปชมคลิปวิดีโอตัวอย่างกันเลย
ทดสอบครับเสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้จะเป็นเสียงของไมโครโฟนของตัวมือถือ iPhone นะครับ ตอนนี้ผมเปิดพัดลมเบอร์สามนะครับเป่านะครับ สังเกตว่าผมผมจะปลิวอยู่นะครับ การรับเสียงของตัวไมโครโฟนของ iPhone นะทำได้ดีอยู่แล้วแน่นอนนะครับ แต่ถ้าผมจะเอาไปเทียบกับหูฟังอย่าง SoundPEATS Clear Dot ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ที่เขาเคลมว่าไมโครโฟนข้างละสองตัวเขาตัดเสียงได้ดีมาก เสียงการใช้งานจริงดีมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราลองไปเปรียบเทียบกันดูนะครับ
เสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้จะเป็นเสียงของไมโครโฟนของ SoundPEATS Clear Dot นะครับ รุ่นนี้มีไมโครโฟนให้ข้างละสองตัวนะ ตอนนี้เปิดพัดลมเบอร์สามเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ยังปลิวไสวเลย หลังจากที่ผมได้ลองใช้มานะครับ ตัดเสียงรบกวนได้ค่อนข้างดีนะ เสียงพัดลมเสียงรบกวนรอบข้างคือเงียบมากๆ เดี๋ยวเพื่อนๆลองฟังดูนะครับว่าเงียบไหม
นะเงียบนะครับ โอ้โหทำได้ค่อนข้างดีเลยนะสำหรับตัวไมโครโฟนของเขา แต่ถ้าไปเทียบกับมือถืออย่าง iPhone นะครับ ไมค์ของ iPhone ก็ทำได้ดีเช่นกัน แต่ว่าไมโครโฟนมันจะก้องๆกว่านะ ส่วนถ้ารุ่นนี้ก็คือจะตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ดีกว่านะครับ เสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่นะครับ การใช้งานจริงก็จะประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆเน้นการโทรศัพท์นะครับ รวมถึงต้องการให้ปลายสายได้ยินเสียงชัดเจน ไมโครโฟนรุ่นนี้ก็ทำได้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
สรุปข้อดีข้อเสีย SoundPEATS Clear Dot เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุ้มค่ามากนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีงบอยู่ประมาณนี้เล่นตัวนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ข้อดีที่ผมชอบมากๆเลยก็คือตัวหูฟังสามารถต่อกับแอป Peace Audio ได้ สามารถวัดเสียงในรูหูของเราได้ สามารถปรับ Equalizer ให้เหมาะกับการฟังของเราได้ และที่สำคัญการเล่นเกมแทบไม่ delay เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปต่อกับมือถือรุ่นใหม่ๆที่เป็นบลูทูธ ห้าจุดสาม ห้าจุดสี่ การเล่นเกมถือว่าทำได้เสถียรมากๆ ส่วนจุดพิจารณาก็มีเช่นกันเลยนะครับ คือตัวเคสของเขาอะทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับ เพื่อนๆลองดูนะทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลย แต่ว่าตัวไฟนะครับ แอล อี ดี ที่บอกปริมาณของแบตเตอรี่ของตัวเคส มันจะมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆปิดไปนะครับ ก็จะไม่สามารถมองเห็นไฟได้ ถ้าเพื่อนๆเปิดมาปุ๊บก็จะเห็นแค่แวบเดียวนะครับ ความจริงเขาน่าจะทำให้มันติดนานๆกว่านี้หน่อยนะ จุดพิจารณาของผมก็จะมีแค่นี้เลยนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆสนใจหูฟังที่คุณภาพสูงราคาหลักร้อย แนะนำเป็น SoundPEATS Clear Dot รุ่นนี้ไม่ผิดหวังเช่นกันเลยนะครับ ส่วนถ้าสนใจสั่งซื้อสามารถกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้ให้นะครับสำหรับหูฟังรุ่นนี้มีรับประกันสินค้าให้ หนึ่ง ปีเต็มเลยนะครับของทาง SoundPEATS หากเพื่อนๆมีคำถามหรือมีข้อสงสัยสามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามช่อง ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ